ไปครับนานาครับพี่ๆครับเกษตรกรโอ้โหนี่ผมตัดผมใหม่ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจัด คิวให้กับตู้อบข้าวนะครับที่จองมาทั้งหมดนะครับผมนะเดี๋ยวทำให้เร่งด่วนเลยนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวชุดซีรีส์5ตันนะครับผม5ตันถึง 5.3 ตันนะครับผมนี่นะครับไล่ตั้งแต่ชิซูกะ1 2 3แล้วก็ อิสกิอีก3นะครับผมนะอันนี้มีผู้จองแล้ว4ตัวเหลือตัวเดียวนะครับนะถ้าใครจองอ้อ เหลือตัวเดียวนะฮะนะในอีกตัวหนึ่งนะตัว5ตันนะครับผมนี่ แล้วก็ซาตาเก้นี้จองแล้วนะครับเดี๋ยวจะไล่ทำให้นะครับผมนะไปหลบหน้าจอ control เดี๋ยวแปลภาษาไทยให้ทั้งหมดนะครับ นี่เรียบเรียงให้ประกอบแล้วผมกำลังไล่ระบบไฟให้นะครับ ระบบไฟสภาพสวยงามนะครับนี่ มืดตึ๊บเลยนะครับมืดตึ๊บไปหน่อยนะครับ นี่นะฮะ ก็สวยๆนะครับผมนะอันนี้มีอยู่ก่อนแล้วนะครับมาเติมให้เต็มนะครับเพราะลูกค้าจอง4ตัวนะครับผมนะ ก็ไปหลบหน้าจอน่ารักน่ารักมานี่ครับหน้าจอสวยๆ นะครับรุ่นสวยๆนะครับของอิซกิ นะครับผมนะนี่ เป็นมือเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวเต็มให้นะครับวันนี้ผมช่างเบิร์ดฝากไว้ด้วยนะครับกับตู้อบ dryer นะครับในฤดูฝนนี้นะครับเราก็จะมีเครื่องที่ลดความชื้นข้าวทำข้าวปลูกทำข้าวพันธุ์กันได้นะครับผมแล้วก็ พัฒนาต่อไปสู่วงการเมล็ดพันธุ์พืชนะครับก็ว่ากันไปนะวันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับ